ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาในมอดของสัตว์ป่าใน Minecraft นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเจอตัวดีหรือว่าตัวร้ายอาจจะเจอว่าเจ้าแห่งสัตว์ป่า หรือว่าอาจจะเจอแบบสัตว์ป่าที่แบบเล็กๆกระจิตเดียวแบบว่าไม่มีพิษภัยอะไรเลย ก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเราต้องมาสุ่มกันเช่นเคยนั่นเอง ซึ่งเอ่อทุกคนเห็นรอบตัวไหม ก็คือวันนี้นะคะจะแปลกๆหน่อยก็คือเราจะมาเอาชีวิตรอดในแมปแบบว่าเอ่อเกาะลอยฟ้านั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งมันจะเป็นแบบเกาะเล็กๆกระจิตเดียวเนี่ยเห็นไหมเป็นหย่อมๆไปนะคะ ทุกคนแล้วก็จะตัดไม้จากเกาะนี้ต่อไปเกาะนู่นเกาะนู่นเกาะนี้แล้วก็จะขุดหาแร่แล้วก็สร้างบ้านนะคะ ทุกคนซึ่ง <laughs> บอกว่ามันน่าจะยากกว่าการเอาชีวิตรอดปกตินะเพราะว่าต้องต่อบล็อกนู่นนี่เปลืองเปลืองเปลืองไม้มากเลยงั้นต้องเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนะคะ ทุกคนซึ่งเริ่มจากต้นนี้ก่อนละกันโอ้การตัดไม้อะไรไปงี้ทุกคนต้องระวังนะระวังตกนะแบบอาจจะขุดขุดขุดไปแล้วก็ชึบทะลุตกตายอันนี้คือไม้อะไรอ่ะไม่ใช่ไม้โอ๊กนี่ไม้ jungle อ่าอุ้ย <laughs> เออโอ้น่ากลัวเอ่อถ้าถ้าแบบถ้าลื่นนิดนึงนี่ก็คือไปเลยนะคะทุกคนมางั้นเอาต้นนี้ต่อละกันเราต้องค่อยๆแบบว่าค่อยๆขุดทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวจะลื่นตกลงไปก่อนเอ้ยแต่เราลงไปแล้วก็ไม่ตายนะแต่ว่าเพราะมันมีน้ำไงแต่จะขึ้นมายังไงนี่สิปัญหาแล้วแบบเป็นเกาะอย่างนี้มันจะมีสัตว์ให้เราไหมเนี่ยเอ้ยได้ไงมีหมูโอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะนอกจากมีหมูจะมีตัวอะไรอีกไหมเฮ้ยกองหูมีอะไรเนี่ยมีที่ขุดมีที่ขุดไม้ที่ตัดไม้แล้วก็ที่ขุดดินที่ขุดดินเฮ้ยเออเอ้าแล้วมันหายไปไหนเออเออเอาเป็นว่าเราที่ตัดไม้ตัดไม้ก่อนละกันนะมีเมื่อกี้มันพูดผิดมีที่ตัดไม้ที่ขุดหินแล้วก็ที่ขุดดินเอออย่างอะไรอีกแล้วอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะใครมาต่อไว้อ่ะอ้าวเอิมใครมาต่อไว้อ่ะหวังว่ามันไม่น่าจะต่อตัวเองนะทุกคนแปลกดีอะไรวะน่ะแต่แต่ก็แต่ก็ดีแล้วจะเป็นกรอบแบบว่าที่สามารถมันต่อตัวเองได้หรอแปลกๆไหมอ่ะแต่เราไม่ได้ต่อนะทุกคนก็เห็นใช่ไหมหวานตัดไม้อยู่แล้วหวานก็อยู่เซิร์ฟคนเดียวด้วยมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะทุกคนตัดไม้ก่อนแล้วกันนะขอแบบใช้สมาธิในการตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวว่าหวานจะตกไงตกแล้วมันจะขึ้นไม่ได้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยดาบดาบคริสตัลเฮ้ยโคตรเจ๋งมันได้มาได้ไงเนี่ยอะไรอ่ะคือเมื่อกี้เราขุดไม้อยู่ดีแล้วก็ได้มาเหรอ <laughs> อุ้ยหรือว่ามันจะไม่ใช่เกาะลอยฟ้าปกติทุกคน จะเป็นเกาะลอยฟ้าที่สุ่มของให้งี้เหรอหมายว่าเริ่มไปเรื่อยละเริ่มเริ่มมัวตัวเริ่มไม่ใช่ละ แต่ว่าเราได้ไม้มาแล้วเอาไปคราฟปุ๊บ อุ้ยได้มา stack หนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ถือว่าดีไปนะคะทุกคน แล้วทำไมไม้ไม่ออกมาให้วะเนี่ยคือเน็ตหวานช้ามากเลยอะทุกคน โอเคได้กล่อง craft มาแล้ว เอาไว้ craft พวก อ่า นั่นนี่นู่น เออเราจะ craft ทำไมเราได้ที่ขุดมาแล้วนี่หว่า อุ้ย เอ้ยช่างมันเถอะทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยนี่ไง ใช่จริงๆด้วย มีคนมาต่อไว้จริงๆด้วยอ่ะ อ้าว เอ้า ทำไมป้ายตรงนี้อ่ะ ป้ายอะไรอ่ะ จะจงตะลุยไปเกาะต่างๆ เฮ้ย หวานก็อยู่คนเดียวเนี่ย แล้วป้ายมาได้ไงเนี่ย จงตะลุยไปเกาะต่างๆเหรอ ได้งั้น อ๋อ คือมันเป็นเกาะลอยฟ้า เอ้ย นี่ไง มีกล่องตรงนี้ด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย มีเนื้อปลา มีเพชร มี golden apple โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย เยอะแยะมากมาย ไก่กองมะลิงมะกลิงกิงกอง อันนี้เอาไปทำอะไรดีอ่ะ เอาไป เอาไป craft ชุดดีไหมหมายว่ามันน่าจะพออยู่มั้ง คิดว่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าเป็นเสื้อก่อนละกัน โอ้ ทุกคนเสื้อหนึ่งก็แทบหมดแล้วอะไม่เป็นไร ใจเราสู้ ในเสื้อมันหนึ่งแล้วก็เอาอะไรอะเอารองเท้าหรือหมวกดี หรือกางเกงดี โอเค ในเสื้อกางเกงก็มีแฮงแล้วทุกคน จึ๊บจึ๊บ แต่เราขาดรองเท้ากับหมวก ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มา ของน่าจะหมดแค่นี้แหละ อ๋อ งั้นเราไปเกาะอื่นกันเลยดีกว่า ไปเกาะไหนดี เฮ้ย เสียงอะไรอีกแล้ว ได้ยินเสียงมันเสียง เอ้ย อะไรอะเสียงอะไรอะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ดินมันต่อเอง เฮ้ย เอ้ย นี่ไงมีท็อตด้วย โอ้โห อะไร โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เหมือน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ท็อตมาแล้ววะ แต่ใครมันมาวางท็อตไว้เกลื่อนขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน เหมือนกลัวแบบซอมบี้จะขึ้นโลกอะเหมือนกลัวซอมบี้บุกโลกอะ โอ้แต่จะเยอะขนาดนี้ โอ้มีกล่องด้วย แต่ไม่เป็นไรเราเอาท็อตก่อนละกันเผื่อได้ใช้ ไม่ได้ใช้หรอกมั้ง เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบถ้ำอะโอ้นี่ไง มีชุดพวก iron แต่ว่าเราได้เพชรมาแล้วอะเอาว่าเราทำอย่างนี้แล้วกัน ฮิฮิเอาถ้าเรามีชุดไว้แล้วเราจะ มันเอา มันเอาชุดไปเผาได้ไหม ชุดไปเผาเราเอาเหล็กกลับอะไรเงี้ย เอาเหล็กคืนเงี้ย ไปก่อนไหนต่อดี ก่อนนี้แล้วกัน เสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงแพนด้าเหรอ เสียงปิ๊บปีบปิ๊บปีบอะ เฮ้ย เจ้าแพนด้า โอ้แล้วรอบตัวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีสัตว์อะไรเลยอะมีแต่หมูตรงนู่น เจ้าแพนด้า โอ้อยู่บนต้นไม้ระวังตกนะ โอ้เราต่อให้มันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันจะตกนะ เราเราไปช่วยมันดีกว่า ยึบ ยึบ เออ ดีมาก เอ้ย งั้นแหละ ระวังตกนะเจ้าแพนด้า โอ้ทุกคนตัวมันใหญ่มากดูดิ โอ้คือตัวมันใหญ่มาก โอ้ระวังระวังเจ้าแพนด้า แกไปหลบฝนไหม เออฉันรู้สึกว่ากลัวจะเป็นไข้ อ๋อโอเคหลบฝนตรงนี้โอเคโอเคกำลังจะสร้างให้เลย หรือว่าเราจะสร้างดีกว่าเออแล้วสร้างดีกว่า สร้างเป็นที่หลบฝนให้มัน เออเอาประมาณระยะนี้แล้วกัน จึ๊บ เพราะหลบใต้ต้นไม้มันต้นไม้มันแบบมีรูไงทุกคน นี่ นี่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  จึ๊บนี่เจ้าแพนด้ามาเร็ว ตรงต้นไม้มันจะเปียกฝนนะเพราะใบไม้มันมีรูนี่ให้พอเราสองคน อุ้ย อะไรอ่ะคือเสียงแพนด้ามี อะไรเนี่ยเสียงแพนด้าร้องงี้เหรอ อะไรอะทำไมแปลกจังเลย แล้วรั้วมันคราฟยังไงอะทุกคนมันจำไม่ได้วะ ไม่ใช่วะ รั้วคราฟยังไงวะ เอาไหมเอ้ยเฮ้ยมีรั้วด้วย อุ้ยขอบคุณมาก มาจากนายเหรอหรือมาจากใครวะเฮ้ยอะไรอะ โอ้มีกองไฟด้วย แพนด้านายเป็นคนเอามาเหรอ แต่ว่ามันแปลกเกินไปนะ โอ้แต่ฉันจะบอกว่าตอนนี้ฉันแหลกมากเลยเพราะว่าฝนตกอะนะเดี๋ยวมันก็คงหายเองแหละไม่เป็นไร เนี่ยตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้แหละโอเค อุ้ยโอ้โหแพนด้า จะมาอึอย่างนี้ไม่ได้นะโอ้ถ้านายจะอึแพนด้านายต้องมาอึอยู่ข้างนอกห้ามอึอยู่ข้างในเพราะว่าเราเราอยู่อาศัยอยู่ข้างในโอ้โอ้ทิ้งทิ้งขี้ไปเลย เออเอออย่าให้มันกระเด็นเข้ามาข้างในก็พอ โอ้อะเอาเป็นว่าเรามีไฟแล้ว จึ๊บ กล่องครับแล้วก็ไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่เกะกะ เอ้ยอุ่นดีจริงๆโอ๊ยแพนด้าบอกว่าให้ไปขี้ข้างนอก มันเหม็นโอ้เราต้องมาไล่เก็บขี้แพนด้าอีก เอ่ออือนายหิวไหมแพนด้าฉันมี แอปเปิ้ลมีเห็ดแล้วก็มีปลา อ่ะมานี่มานี่เร็วอันนี้ฉันให้นายกินนะ กินเยอะๆ ฉันไม่มีไผ่ให้นายกินนะเพราะงั้นนายกินปลาย่างไปก่อนแล้วกัน หรือว่านายอยากกินไผ่เหรอแถวนี้มันไม่มีไผ่ให้อ่ะเป็นไรแพนด้า อะไรนายไม่หิวเหรอเออคือนายอืออยู่เหรอแพนด้า เราจะนอนยังไงดีอ่ะนายนอนยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอิโมจิคูเหรอ อะไรนายมีได้ไงอ่ะ คูอิโมจิโอ้โห อุ๊ยอันนี้คือนายอะไรอ่ะคือนายรักฉันเหรอนายนี้ส่งจุ๊บให้คือนายรักฉันเหรอ น่ารักจริงๆเลยเอ้ย แล้วนายจะนอนยังไงเนี่ยฉันไม่รู้ว่าแพนด้าเขานอนกันยังไงเนี่ย เออ แพนด้าต้องนอนไงวะก็คือนอนเฉยๆหรือเปล่า เออนายนอนเฉยๆแหละงั้นเอาเป็นว่าเรามานอนเอ้ยเฮ้ย เอาขนฉันไปทำเตียงไหมเฮ้ย เฮ้ย นายพูดได้ไงอ่ะ นายสามารถสื่อสารกับฉันได้ไงอ่ะ นายไม่ใช่แพนด้าปกติหรอกเหรออุ้ยเออเอาเอาเอาขนไปทำเตียงเหรอ โอ้นาย นายเจ็บไหมนะแพนด้าโอ้ยยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะฉันจะบอกว่ามันแหลกมากเลย แต่มันต้องมีไม้ใช่ไหมอันนี้น่าจะทำอย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ได้ว่าที่ควรวิธีแบบเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ย ขนอ๋ออ้อยใช่ฮะ ขนหมออ้อยคืออะไรอะ แพนด้านายพูดดีๆนะ แพนด้าชอบมันแปลกๆขนตูดฉันน่ะอ๋ออย่างน้อยก็ยังดีแหละ ขนตูดก็ยังดีจริงๆ ติดขี้ด้วยโอ้โหติดขี้ด้วยไม่เป็นไรหรอกเพราะเมื่อกี้นายก็เพิ่งโยนขี้มาใส่ฉันเอง มาอ่าแล้วฉันจะนอนไงวะเนี่ยโอ้ใช่ว่าหลังคามันจะแคบเกินไปแพนด้างั้นนอนอย่างนี้แล้วกัน ขอกฟี่ขอกฟี่ขอกฟี่ ขอกฟี่ขอกเว้ยแพนด้าเหม็นตูด เหม็นตูดแพนด้าในอย่ามาเอาตูดมาเบียดหน้าฉันสิเฮ้ยแล้วฝนก็ไม่หยุดตกซะดีเนี่ยโอ้โหหนาวก็หนาวเฮ้ยแพนด้าได้แพนด้าแพนด้าเดี๋ยวไฟไหม้แพนด้าแพนด้า แพนด้าเดี๋ยวเป็นแพนด้าย่างไม่เอา โอ้ยอุ่นเกินไปแล้วมั้งนาขนาดนั้นน่ะ ตูดไหม้หมดละมั้งเมื่อกี้ไปไปกองไฟอะไรขนาดนั้นโอ้โดนฝนเลยให้ฝนหายเจ็บเลย เดี๋ยวฉันมาไปจีบสาวไปปะมีสาวด้วยเหรอก่อนไรฟ้างี้มีสาวด้วยเหรอใช่ว่าไม่น่ามีนะเอามาฉันจะนอนรอแล้วกันนะแพนด้าของฟี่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 เออ ยังไม่รู้เลยแพนด้าชื่ออะไรแล้วแพนด้าหายไปไหนวะน่ะ เออนี่ไงแพนด้านายชื่อ เฮ้ยเฮ้ยน่ารัก นอนนี่ดีกว่า มีอุ้ยน่ารักแฟนฉันเองเฮ้ย แฟนฉันก็แฟนนายไงก็ฉันก็เอามานอนเตียงดีๆไงอะไรอ่ะ เอ้ยนายจะเอาแฟนในตกเตียงทำไมเนี่ยก็ให้เขานอนที่เตียงอุ่นๆนุ่มๆสิ ไอ้จริงๆเลย อ่ะนอนนี่น่ารักจริงๆนายชื่ออะไรนายยังไม่บอกฉันเลย อย่ามายุ่งกับแฟนฉันเออไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่งว้าวห่วงแฟนอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้แล้วอุ้มแฟนหนีแล้วมั้งน่ะ เอาแล้วให้แล้วถ้ารักแฟนขนาดนั้นทำไมต้องให้แฟนตากฝนด้วยเดี๋ยวแฟนก็ตกลงไปตายพอดีแล้วจะให้แฟนตากฝนทำไมเตียงนุ่มๆก็มี อ๋ออ้าวแพนด้า แพนด้า แฟนนายตกไปตายแล้ว โอ้จบเลย แพนด้านายเป็นฆาตกรนะเนี่ยนายรู้ตัวหรือเปล่านายเพิ่งฆาตกรฆาตกรรมแฟนตัวเองไปนะ ไม่เป็นไรหาโอ้โห แย่มากทุกคนดูแพนด้าพูดไม่เป็นไรหาใหม่ได้โคตรแย่เลยทุกคน โอ้อย่างนี้ขอไม่อยู่ด้วยละกันอ้า